สวัสดีนักเรียนทุกคน วันนี้นะครับเราจะมาเรียนเรื่องภาพพจน์นะครับ ซึ่งเนื้อหาเรื่องนี้เราจะพบเจอได้ในวรรณคดีทุกๆเรื่อง ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ ถ้าเราไม่รู้จักภาพพจน์ในการอ่านวรรณคดีเราก็ไม่สามารถทำความเข้าใจในเนื้อหาได้นะครับ ก่อนที่เข้าสู่เนื้อเรื่องนะครับ เราต้องมารู้จักความหมายของภาพพจน์กันก่อน จากคำที่เห็นว่าภาพพจน์ประกอบด้วยคำสองคำนะครับ คือคำว่าภาพกับคำว่าพจน์ คำว่าพจน์ พจนะนะครับ แปลว่าถ้อยคำ ถ้าแปลกลับ เราจะแปลได้ว่าถ้อยคำที่ทำให้เกิดภาพนะครับ ซึ่งนักเขียนเราจะมีแค่ตัวอักษรเป็นเครื่องมือนะครับ เราจะทำยังไงให้ผู้อ่านได้เห็นภาพ แล้วก็เข้ามาสู่เนื้อเรื่อง มาอินกับเรื่องที่เราจะอ่านได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเอาตัวอักษรแล้วก็เอาถ้อยคำนี้มาสร้างเป็นภาพให้เกิดขึ้นในใจของผู้อ่านนะครับ เพราะฉะนั้นสรุปง่ายๆ ภาพพจน์ก็คือถ้อยคำที่ทำให้เกิดภาพหรือจินตนาการตามเนื้อหาในบทประพันธ์นั้นๆนะครับ ภาพพจน์ต่างๆนะครับ มีด้วยกันหลายชนิด ซึ่งเดี๋ยวคุณครูจะแนะนำให้นักเรียนได้รู้จักสัก 5-6 ประเภทนะครับ ซึ่งออกข้อสอบบ่อยๆ ประเภทแรกที่เราจะมาทำความรู้จักกันก็คือ อุปมานะครับ เราจะเคยได้ยินคำพูดที่ติดปากก็คืออุปมาอุปไมยใช่ไหมครับนักเรียน อุปมาก็คือการเปรียบเทียบนะครับ แต่ก่อนอื่นเราต้องมารู้กันว่า ข้อความที่เราเห็นเนี่ยเขาได้เปรียบเทียบอะไร การเปรียบเทียบ concept ของการเปรียบเทียบก็คือมีของสองสิ่งที่จะเปรียบเทียบซึ่งกันและกัน โดยของสองสิ่งนั้นๆจะต้องมีจุดเหมือน แต่ถ้านักเรียนไม่สามารถหาได้ว่า เอ๊ะ อันนี้เป็นการเปรียบเทียบหรือเปล่านะครับ ครูก็จะให้นักเรียนดูที่ keyword หรือคำที่ทำให้เราสังเกตเห็นได้ง่ายๆนะครับ ว่าอันนี้แหละเป็นอุปมาคำที่เป็นตัวเชื่อมนะครับ หรือเป็นสันธานที่จะให้เห็นว่าอันนี้เป็นอุปมาก็คือ เช่นคำว่า ดุจคำว่าดัง ที่เห็นบ่อยๆนะครับคำว่าเหมือนคำว่าคล้ายคำว่าประหนึ่งเฉกเช่นคำว่าราว หรือบางทีเราก็จะมีคำโบราณโบราณนะครับ ที่เราจะพบเจอในวรรณคดีที่แต่งมาในอดีตนะครับ เช่นคำว่าเพียง คำว่าปาน คำว่าปูน แล้วก็จะมีคำอื่นๆอีกมากมายนะครับ ซึ่งนักเรียนจะสังเกตได้ว่า ข้อความข้างต้นกับข้อความข้างท้ายเนี่ยเป็นของสองสิ่งที่มีสิ่งที่เหมือนกันนะครับ สิ่งต่างๆพวกนี้เราจะเรียกว่าอุปมา ถ้ายกตัวอย่างนะครับ เราจะได้เห็นในวรรณคดีหลายๆเรื่อง ครูจะยกตัวอย่างบทประพันธ์ที่อยู่ในเรื่องกาพย์เห่เรือนะครับ เช่นคำว่า สุวรรณหงส์ทรงผู้ห้อย งามชดช้อยลอยหลังศิลเพียงหงส์ทรงพรหมินทร์ นะครับ นักเรียนจะเห็นได้ว่ามีคำว่าเพียง เขาเปรียบเทียบเรือสุพรรณหงส์เหมือนกับหงส์ที่เป็นพาหนะทรงของพระพรหมนั่นเองนะครับเราเห็นว่าอันเนี้ยเพียงนี่แหละ เป็นอุปมานะครับ ข้อสอบที่เขาจะถามเขาจะยกคำประพันธ์มาแล้วก็จะถามว่าข้อความที่เห็นคำประพันธ์ที่เห็นนี้ ใช้ภาพพจน์ประเภทใดนักเรียนก็หา keyword หรือว่า คำที่ให้เราสังเกตได้ว่าเป็นอุปมานะครับ ประเภทที่2ก็คือ อุปลักษณ์นั่นเองนะครับ เราจะสังเกตเห็นว่า เอ๊ะ ทำไมมีคำว่าอุปอุปเหมือนกันกับอันที่1นะครับ อุปลักษณ์ถ้าแปลแล้วก็คือการเปรียบเทียบเหมือนกัน แต่นักเรียนหลายคนก็อาจจะงงว่ามันจะเปรียบเทียบแบบไหนนะครับ ครูมีข้อสังเกตให้นักเรียนได้เห็นก็คือ ถ้าเป็นอุปมา มันจะมีคำเชื่อมหรือ keyword มากมาย แต่อุปลักษณ์เขาบอกว่าขอสองคำเท่านั้นคือคำว่าเป็นกับคำว่าคือ เราก็จะพูดติดปากกันว่าอุปลักษณ์คือการ เปรียบเป็นกับเปรียบคือนั่นเองนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ทหาร เป็นรั้วของชาติ จากตัวอย่างที่ครูเขียนให้นะครับ นักเรียนจะเห็นได้ว่า ทหารกับรั้วของชาติเนี่ย คนละประเภทกัน แต่เอาลักษณะเหมือนกันก็คือการป้องกันอาณาเขต ใช่ไหมครับ มีคำว่าเป็น หรือลูกคือแก้วตาดวงใจของพ่อแม่ keyword ของเราคือคำว่าอะไรครับนักเรียน คือคำว่าคือนั่นเอง ใช่ไหมครับ เปรียบลูกที่เป็นของมีค่าของพ่อกับแม่นั่นเองนะครับ โอเค แต่มันมีอีกข้อสังเกตหนึ่ง ข้อสอบถ้าเราไปเจอมันจะเป็นการลวงให้เรางงหรือว่าสับสนนะครับ ถ้าครูยกตัวอย่างคำว่า ห้องสมุด คือที่เก็บหนังสือ นักเรียนก็จะ เห็นได้ว่ามีคำว่าคือโอ้โหเรารีบตอบเลยว่ามันเป็นอุปลักษณ์ซึ่งจริงๆแล้วข้อความนี้นะครับ คำตอบคือไม่ใช่อุปลักษณ์นั่นเองเพราะว่าอะไรเอ่ยเพราะว่าห้องสมุดกับที่เก็บหนังสือถือว่าเป็นที่เดียวกันไม่มีการเปรียบเทียบ นะคะเพราะฉะนั้นหนูจะไปดูแค่ คำเชื่อมหรือว่า keyword เป็นก็คืออย่างเดียวไม่ได้เราจะต้องดู concept ก่อนว่าอุปลักษณ์คืออะไรคือการเปรียบเทียบเพราะฉะนั้นของสองสิ่งที่จะมาเปรียบเทียบกันมันจะต้องเป็นของคนละสิ่ง นะครับ ประเภทที่3ภาพพจน์ประเภทที่3นี้ก็คืออติพจน์นั่นเอง อติพจน์ถ้าแปลความหมายแล้วอติพจน์ก็คือ ถ้อยคำที่กล่าวเกินจริง นะครับ มีการเปรียบเทียบที่เกินจริงผู้ฟังที่ฟังอยู่ จะรู้สึกได้ว่าจริงๆแล้วเรื่องที่เขากล่าวเปรียบเทียบเนี้ย มันไม่สามารถเกิดขึ้นจริงได้แต่มันให้ความรู้สึกว่าโอ้โหมากน้อยแค่ไหนนะครับ ถ้าเราพูดเป็นภาษาง่ายๆก็คืออติพจน์คือการพูดจาที่โอเวอร์เกินความเป็นจริง ยกตัวอย่างเช่นถ้าเราบอกว่า ฉันนั่งรอเธอนานแล้วนะครับ พูดแค่นี้นักเรียนก็จะรู้สึกว่านั่งรอแต่เราไม่รู้ว่า นั่งรอนานแค่ไหนถ้าเราแทรกอติพจน์เข้าไปเป็นการเปรียบเทียบหรือว่าใช้ถ้อยคำที่กล่าวเกินจริงเราก็จะบอกว่าฉันนั่งรอเธอนานจนรากงอกแล้ว นะครับคำว่านั่งรอจนรากงอกเนี่ย คนฟังก็จะ รู้สึกได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่สามารถ เกิดรากงอกขึ้นมาได้แต่ให้ความรู้สึกว่านั่งรอนานมากนะครับหรืออีกอย่างหนึ่งเราบอกว่า หิวข้าวจนไส้จะขาด คนฟังหรือคนอ่านถ้อยคำนี้เราก็จะได้อารมณ์ความรู้สึกว่าโอ้โหแสดงว่าคนที่พูดข้อความนี้ขึ้นมาเขาจะต้องหิวข้าวมากๆนะครับ ไส้จะขาดเนี่ย เป็นอติพจน์นะครับรากงอกถือว่าเป็นอติพจน์นั่นเองนะครับประเภทที่4นะครับ ก็คือบุคคลวัต บุคคลวัตหรือถ้าบางตำรานะครับเขาอาจจะเขียนว่าบุคลาธิษฐาน ครูให้สังเกตว่ามีคำว่าบุคคลบุคคลความหมายของบุคคลวัตหรือบุคลาธิษฐานก็คือการสมมุติ เราจะสมมุติให้สิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์นะครับหรือสิ่งที่ไม่ใช่คนนี่แหละทำอาการเหมือนกับคนนั่นเอง ไหนลองยกตัวอย่างซิว่าอะไรบ้างที่ไม่ใช่คนนะครับสิ่งที่ไม่ใช่คนก็คืออาจจะเป็นธรรมชาติ สิ่งของ สิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรานะครับให้มาแสดงอาการเหมือนกับคนนักเรียนว่าคนทำอาการอะไรได้บ้างยกตัวอย่างเช่นนะครับ การสมมุติให้สิ่งที่อยู่รอบๆตัวเรา ให้ทำอาการเหมือนกับคนคนทำอาการอะไรได้บ้างเอ่ย เช่นคำว่าโกรธ รัก โมโห กอด หอมแก้ม คิดถึง จากข้อความต่างๆนะครับที่เราพบเจอในวรรณคดีครูจะยกตัวอย่างเช่นเรา ฝาก สายลมไปบอกคิดถึง แฟนนะครับฝากสายลมไปบอกคิดถึงแฟนสายลม นะครับไม่สามารถพูดได้ แต่อันนี้ให้ความรู้สึกนะครับคนอ่านก็จะเกิดอารมณ์คล้อยตาม หรือถ้าในบทประพันธ์หรือในบทเพลงนะครับเขาบอกว่าอะไรนะเขาบอกว่าฟ้าร้องไห้ออกมาเป็นน้ำฝน อยากรู้นักฟ้าที่เบื้องบนต้องมาร้องไห้เพราะใครนะครับไหนนักเรียนลองบอกซิว่าข้อความที่ครูพูดนี้เป็นบุคคลวัตหรือบุคลาธิษฐานได้ยังไง ก็คือการสมมุติให้ฟ้าร้องไห้ นะครับ อันนี้ถือได้ว่าสมมุติให้ฟ้าทำอาการเหมือนกับคนก็คือการร้องไห้นั่นเอง นะครับ ประเภทต่อมานะครับ ที่เป็น ภาพพจน์ที่คุ้นๆแล้วก็ออกข้อสอบบ่อยๆก็คือสัทพจน์นั่นเอง สัทพจน์ถ้าบางข้อสอบบางปีเนี่ยเขาจะใช้คำแปลเลยก็คือการเลียนเสียงธรรมชาติ ธรรมชาติในที่นี้นะครับอาจจะเกิดขึ้นโดยการที่มนุษย์สร้างเสียงขึ้นมาเสียงสัตว์หรือเสียงอะไรที่หูเรารับรู้รับได้ยินนะครับและเราเขียนออกมาเป็นถ้อยคำยกตัวอย่างเช่นถ้าสมมุติว่าเราเป็น นักเขียนนิยาย เราจะเขียนว่า ในคืนคืนหนึ่งขณะที่ฉันหลับอยู่ ฉันได้ยินเสียงคนเคาะประตูดัง ปังปัง ดังก๊อกก๊อก เสียงต่างๆแบบนี้นะครับถือได้ว่าเป็นสัทพจน์ก็คือการเลียนเสียงธรรมชาตินั่นเอง ในคำประพันธ์นะครับตอนม.ต้นนะครับที่เราเรียนเรื่องพระอภัยมณีนะครับเราอาจจะได้ยินบทประพันธ์บทหนึ่งที่สุนทรภู่แต่งขึ้นนะครับ เช่น บัดเดี่ยวดังง่างเงงวังเวงแว่ว สะดุ้งแล้วเหลียวแลชะแง้หาคำว่างางเงงเงงงางพวกนี้นะครับนักเรียนจะเห็นได้ว่าเป็นอะไรเอ่ยเป็นสัตพจน์คือเลียนเสียงของระฆังนั่นเองนะครับหรือกระดิ่งนะครับคำพวกนี้ถือได้ว่าเป็นสัตพจน์ที่พบเจอในวรรณคดีไทยนะครับ ประเภทต่อมานะครับก็คือสัญลักษณ์นั่นเอง สัญลักษณ์คือการใช้สิ่งแทนนะครับ สัญลักษณ์ถ้าเราเรียนตามหลักคณิตศาสตร์นะครับเราจะเห็นได้ว่ามีสัญลักษณ์มากมายที่ใช้เป็นแทนนู่นแทนนี่นะครับถ้าสมมุติว่านักเรียนยังไม่เข้าใจถ้าครูบอกว่า ข้างขวด นะครับมีสัญลักษณ์รูปกะโหลกไขว้อยู่นะครับ มันเป็นสิ่งแทนของอะไรเอ่ยนักเรียนก็เป็นการสิ่งแทนของอันตรายนั่นเองนะครับอันนี้ถ้าเราเห็นภาพนะครับ เราจะรู้ได้ว่าอันนี้เป็นสัญลักษณ์ก็คือสิ่งแทนแต่ในวรรณคดีไทยนะครับมันไม่มีภาพเพราะฉะนั้นเขาจึงใช้ถ้อยคำนะตัวอักษรนะครับในการใช้เป็นสัญลักษณ์แทนสิ่งต่างๆครูจะยกตัวอย่างเช่น ถ้าเขาเขียนคำว่า กา กับหงส์ นะครับกาเนี่ยคนไทยจะรู้ได้ว่ากาเป็นสัตว์ที่สีดำใช่ไหมครับหงส์เป็นสัตว์ที่สีขาวเพราะฉะนั้นเขาเปรียบเทียบว่ากาเป็นสัญลักษณ์ของ คน ชั้นล่างนะครับ ดูแล้วไม่งดงามส่วนหงส์เนี่ย คนไทยก็จะ ให้สัญลักษณ์แทนสิ่งที่สูงส่งงดงามสง่างามนั่นเอง หรือเราบอกว่าควายนะครับเป็นสัญลักษณ์ของคนโง่นะครับ สิงโตหรือราชสีห์ เป็นสัญลักษณ์ของอะไรเอ่ย อำนาจ ใช่ไหมครับ นอกจากนี้ยังมีสัญลักษณ์ที่เป็น สิ่งใช้แทนสิ่งต่างๆ ที่ปรากฏในวรรณคดี ตอนนั้นเราเรียนเรื่องมัทนพาธาเราจะเห็นได้ว่าดอกกุหลาบนะครับคนไทยหรือว่าหลักสากลเลยเราจะรู้ได้ว่าดอกกุหลาบเป็นสัญลักษณ์ของความรักนั่นเอง หนาม ใช่ไหมครับ เราก็จะเกิดภาพหรือจินตนาการตามว่าถ้าในวรรณคดีหรือในคำประพันธ์ มีคำว่าขวากหนาม มันเป็นสัญลักษณ์ของอุปสรรค ใช่ไหมครับอันนี้เราถือได้ว่าเป็นสัญลักษณ์ อีกประเภทหนึ่งนะครับคือนามนัย เราจะสับสนระหว่างนามนัยกับสัญลักษณ์แต่ถ้านามนัยนะครับนักเรียนดูจากชื่อนามก็คือแปลว่าชื่อ ใช่ไหมครับคำว่านัยนัยยะ นัยยะก็คืออะไรความหมายแฝงเพราะฉะนั้นถ้าแปลรวมแล้วนามนัยก็คือชื่อที่มีความหมายแฝงอยู่ข้างในตัวเอง ยกตัวอย่างเช่น วันนี้ครูจะบอกว่า ครูไปเที่ยวเมืองโอ่ง คำว่าเมืองโอ่งในที่นี้คือความหมายแฝงของจังหวัดราชบุรี หรือในข้อความโพสต์หน้าหนังสือพิมพ์เขาบอกว่า เมือง ดินแดนปลาดิบ คำว่าดินแดนปลาดิบในที่นี้เป็นนามนัยหรือความหมายแฝงของประเทศ ญี่ปุ่นนั่นเอง ใช่ไหมครับ อันนี้ถือได้ว่าเป็นนามนัยคือชื่อที่มีความหมายแฝงหมายถึงอีกชื่อหนึ่ง นักเรียนจะสังเกตได้ว่ามันจะแตกต่างจากสัญลักษณ์ ถ้าสัญลักษณ์ถือว่าเป็นสิ่งแทนเลย เห็นปุ๊บเรารู้ได้ทันที แต่ถ้านามนัยเป็นชื่ออีกชื่อหนึ่งที่หมายถึง ความหมายของชื่ออีกชื่อหนึ่งนะครับ มีสองความหมายที่แฝงอยู่ในคำพูดนั้นๆนะครับ ทั้งหมดนี้ถือได้ว่าเป็นภาพพจน์ที่เราจะพบเจอได้ในข้อสอบนะครับ แล้วก็เห็นได้บ่อยๆในวรรณคดีแต่ละเรื่องนั่นเองนะครับ